Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะฮะวันนี้นะเราจะมาคุยถึงเรื่องเล่าไม่คาดฝันบนเวทีของ3นักร้องชื่อดังของเมืองไทยนั่นเองนะฮะว่าบนเวทีเนี่ยเขามีร้องเสียงหลง <laughs> สะดุดหรือว่าลืมเนื้อร้องกันแน่นะครับผมเราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าครับแต่ผมนะฮะไม่มีบอกเลย เลอเลอ
เริ่มจากนักร้องนักแสดงอย่างหนุ่มบอยพิษณุกันก่อนเลย
ฉันรักเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับนักร้องที่หล่อที่สุดในประเทศไทยคุณบอยครับถามพี่บอยนิดนึงว่าพี่บอยเนี่ยผ่านเวทีมาเยอะแล้วใช่ไหม
โอ้โห ครับ ครับผม
มีเรื่องที่ไม่คาดฝันบนเวทีบ้างไหมครับ
พูดถึงว่าเรื่องไม่คาดฝันบนเวทีที่ผมมีตั้งแต่ตอนประกวด AF ก็เป็นกรณีที่ลืมเนื้อเพลงแล้วก็เครียดแล้วก็มั่วเนื้อ
จริงเหรอ
มั่วแบบว่าทุเรศอ่ะ
ยังไง
คือแบบบึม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 แล้วก็เป็นภาษาแบบ ต่างดาวมาเฉยเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหม
จำได้ยังจำได้ติดตาเลยเป็นร้องเพลงของพี่ฟิล์มรัฐภูมิในคอนเสิร์ต AF นี่แหละร้องไปเสร็จแล้วก็มันดุมดาวดาวดาวดุมดาวมันเป็นมั่วแบบไม่ใช่ภาษาคนอะร้องให้เป็นภาษาคนออกมาแล้วแต่มันเนื้อผิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่มันจะอะตุ๊บเออเออ แบบคือมันมั่วมากอะและมีอีกอันหนึ่งที่เป็นประสบการณ์เหมือนกันเคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแฟนที่มาดูคอนเสิร์ตเราอะเราอยู่หน้าเวทีร้องร้องร้องเว้ยแล้วจะขอจับมือก็จับเว้ยเราก็จับแล้วทำไมเราแสบแขนไปหมดเลยวะกับคนนี้แล้วพอจับอีกก็แสบอีก
แสบอีก
คือควรเราก็กลายเป็นกลัวอีกเลย
บ่อย จานหลังนี่น่าสงสารพี่บอยนะเจ็บนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เรื่องเล่าบนเวทีเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเอาพักสักครู่ละช่วงหน้ากลับมาเมาส์กับท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมครับเบรกนี้นะเรามาฟังเรื่องราวที่ไม่คาดฝันบนเวทีของศิลปินท่านต่อไปดีกว่าครับว่าจะ <laughs> เขินแค่ไหนแต่บอกเลยตะกี้สะดุดนะยังไม่เขินเท่าศิลปินที่เล่ามาเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปฟังเรื่องเล่าบนเวทีของสาวหญิงนางนี้กันต่อละอาจจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปฟังกันครับ
คุณหญิงเนี่ยผ่านเวทีประกวดมาถูกไหมครับอยากรู้ว่าบนเวทีประกวดเนี่ยมีเกิดเรื่องไม่คาดฝันบ้างไหมครับ
คือทุกครั้งที่จะขึ้นเวทีค่ะเราจะตื่นเต้นมาก
<laughs> ใช่
เราจะมวนท้องค่ะเวลาเราแบบเราจะขึ้นแบบลำดับต่อไปแล้วเป็นหนูเป็นหญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะตื่นเต้นมากท้องก็จะมวนจะแบบอยากจะไปเข้าห้องน้ำตลอดเราจะปลดปล่อยลมปราณถามเยอะนี่ก็จะขนลุกกันนะ
อ๋อ อ่า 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 <laughs> เป็นนักร้องเนี่ยปกติแล้วคุณหญิงร้องเพลงแนวไหนครับ
ตอนเด็กๆเราจะมีไอดอลเป็นวงแบบว่าป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ยอะไรพี่ดามีวงพี่แคทวงเคลียร์มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเช่น อ๋อ
เราร้องเพลงไปสักพักเนี่ยเราจะเจอช่องทางของตัวเอง
อ่า อ่าฮะ
เราจะเจอว่าเราชอบสไตล์นี้เราชอบแบบนี้หลังๆก็เลยจะกลายเป็นว่าดนตรีที่หนักอยู่แต่ร้องสบายขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นป๊อปเนี่ยแหละค่ะ
แต่ร้องสบายขึ้น อยากฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ยังคิดถึงเธอที่เคยรักกัน
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับคุณบิ๊กเดอะสตาร์นั่นเองนะครับผมเราเนี่ยผ่านงานบนเวทีมาถูกไหมฮะ
ครับ
เคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันบ้างไหมครับคุณบิ๊กครับ
ไอ้ที่ประจำแล้วก็บ่อยที่สุดของนักร้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของลืมเนื้อครับบางทีมันก็มีมือเขินๆบ้างฮะบางทีเราก็มองนู่นมองนี่มองคิดอะไรไปบางทีก็สมาธิไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยบ้างมันก็มีบ้างครับนักร้องมันก็มีเทคนิคในการเอาตัวรอดตรงนี้ไปถ้าลืมปุ๊บเนี่ยคือต้องปล่อยผ่านนะฮะอย่ามาเขินเอ้ยลืมไม่ได้นะฮะหรือไม่งั้นก็ต้องช่วยร้องหน่อยครับผมอะไรเงี้ยต้องมีบ้างหรือไม่เนี่ยคือวิธีอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากก็คือผมสร้างเนื้อร้องใหม่เลยครับ
อ๋อไม่อยู่กับตัวใช่ไหมฮะ ปกติเนี่ยคุณบิ๊กเนี่ยร้องเพลงแนวไหนเอ่ย
ผมอาจจะชอบร้องเพลงป๊อปร็อกครับสตริงเป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยชอบมากจะถนัดพวกแบบเพลงแบบยุค 90 หรือว่าเพลงอะไรเงี้ย
ขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
Bangkok Gossip กระซิบ